นั่งคานเขาผู้เขาผู้เตยเลยลวงนั่งคานเขาผู้เขาผู้เตยเลยลวงหอมกินดวงดอกไม้ผู้มาละเต่าละไซดังละสัง เตียนเนตรผู้เรียนละโอการกีบละมีประดับประดอกไม้ผู้บานละบานมองผ่านบานดอกดังละบานว่างปลายยังละมีบานเบยโบกดอกบานแก้มกังบานเป็นขันผู้เรียนละกันละเป็นยุ่มบานเป็นขันผู้เรียนละกันละเป็นยุ่มละตุ้มบหลวงเกตแก้วผู้หอมละอุ่มกินกระดังดันดงนั่นละดันดงนั่นละเดินลวงไปสาลิงเห็นไม่ท่องเทพกันนิกาลิงเห็นไม่ท่องเทพกันนิกาบุษบาบานใบ บานใบละบานเชยชมไทยละจังไปเที่ยวละตอกใส่ละบุษบาบานปางในไผ่กวงละมีดวงดอกมีในไผ่กวงละมีดวงดอกมีดอกจะปีดอกซ้อนละซ้อนทั่วดอกดวงดวงดอกไม้ในป่ามาละหอมละจังว่าจอมแพ้นั้นสิยังค้างเลยใหญ่ พอเขาแล้วพอเขาแล้วเดินไปสะเดียงเดียง เดียงเดียงอะเดียงอะเดียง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 อะเดียงอะเดียงเดียงเดียงนี่คือน้อยกำเกียงอะเดินเดียงอะแข็งแขนน้อยอ่อนเอ็นละน้อยอ่อนเอ็นละกวยแขนเทียมพีกระดิกองคุลีก่อนกะอ่อนแขนแทนปอน อาไทยเมืองเลยบ่มีคนมักมวนบ่เนาะ อาลูกฟอนได้เด้อค่ะ